ครับไปที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนท่านผู้ชมดูนี่ นี่เป็นลูกหมูป่านะครับที่รอดชีวิตมาได้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย ที่นั่นเนี่ยเกิดไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเจ้าหน้าที่ไปเจอลูกหมูป่าสองตัวนะครับตัวหนึ่งถูกรมควันตายไป รอดมาได้ตัวเดียวที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับแต่ไฟป่าเนี่ยมันลุกลามไปหนักหลายพื้นที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านครับที่นั่นบางคนเขายังเชื่อว่าการเผาป่าเนี่ยมันทำให้ ผักหวานแตกยอดแล้วก็เห็ดถอบครับ
ไหม้พื้นที่นี้มัน ควันไปปกคลุมถึงเชียงใหม่ ควันไปปกคลุมถึงตัวเมืองเชียงลำพูน สิ่งเหล่านี้นะครับเราเราจะต้องสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็จะต้องมีการบูรณาการร่วมซึ่งตอนนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญโดยจะมีการสำรวจการจัดตั้ง สถานีควบคุมไฟป่าในพื้นที่ที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเกรงใจแล้วเป็นพื้นที่ช่องว่างแล้วไม่มีใครเข้าไปดูแลจัดการเนื่องจากการเดินทางมันค่อนข้างไกลนะครับ
ไปที่ทุ่งแสลงหลวงครับนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกนะครับปรากฏว่าเกิดไฟป่าบางจุดครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเตรียมที่จะประกาศปิดอุทยานห้ามเข้าไปเก็บของป่าจำพวกผักหวานแล้วก็ของป่าอื่นๆเด็ดขาดครับเพราะที่นั่นเกิดไฟป่าขึ้นแล้วตอนนี้ก็ยังพบการลักลอบเผาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะเกิดไฟป่าขึ้นหลายพื้นที่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างและแม่จริมนะคะซึ่งการดับไฟป่าก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าจุดที่เกิดการเผาอยู่ในป่าลึกและภูเขาสูงชัน กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศวันนี้เฉพาะภาคเหนือปรากฏว่าทุกจังหวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานทั้งหมดนะคะหนักที่สุดอยู่ในอำเภอเมืองสุโขทัยวัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ